ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหม กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านเลยครับวันนี้ผมภูมิสเปอาราฟอร์มาลี่เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land New World หรือว่าเกมถังซาน MMO นั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตัวละครถังห้าวตัวละคร UR ตัวแรกที่เข้ามาในเกมวันนี้เลยนะครับก็คือวันที่ 16 มกราคมนะครับว่าตัวละครเนี้ย เราควรทำถึงขั้นไหนดีที่สุดนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เราทำการทดสอบไปแล้วนะครับ ต้องขอบอกก่อนแล้วกันว่าถ้าเทียบตัวละครแบบ support เดี่ยวๆเลยเนี่ยนะครับหลงหลงทำ damage ได้เยอะกว่าถังห้าว ถ้าเทียบกับตัวคุณเดียโบนะ หลงหลงเนี่ยนะครับตัวเดียวเลยในทีม buff damage ทำ damage กับตัวของหุ่นไม้เนี่ยได้ประมาณ 170 H นะครับ ถังห้าวนะครับ ตัวเดียวในทีมสามารถทำ damage ได้ประมาณ 150 H แต่ถ้าเราเอาตัวของหลงหลงเป็นตัวละครหลัก แล้วเอาตัวละครถังห้าวเป็นตัวละครรองนะครับ จะทำ damage ได้ประมาณ 225 H เพราะฉะนั้นนะครับยังไงถังห้าวก็จำเป็นที่จะต้องมีในทีม แต่ว่าถ้าจะเทียบกันสำหรับสายฟรีอ่ะผมมองว่าใช้หลงหลงก็ยังได้ยังเก่งเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไรถังห้าวเนี่ยมันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือไปที่รับสมัครนะครับ แล้วก็ถังห้าวเนี่ยตัวละครเราจะปลดล็อกของเขาได้ต้องเลเวล 52 ก่อน อารมณ์ประมาณแบบเหมือนเราเปลี่ยนคลาสเป็นคอนห้าวเทียนได้อะนะครับ เพราะฉะนั้นข้อจำกัดแรกเลยคือตัวละครหลักเราต้อง 52 และอีกอย่างหนึ่งคือใบกาชามันใช้ใบกาชาแดง ซึ่งมันต้องเติมเท่านั้นด้วย เพราะฉะนั้นสายฟรีหมดสิทธิ์ สายเติมน้อยมีโอกาสได้มาอยู่นะครับ แล้วก็คราวนี้เรามาดูแล้วกันนะครับว่าในมุมมองของแต่ละคนเนี่ยควรทำถึงระดับไหนถึงจะคุ้มค่าที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งถังห้าวเนี่ยมันจะมีอีเวนต์ในการซื้อ ตัวของร้านค้าที่เป็นใบกาชาของเขาใช่ไหมแล้วก็จะมีในส่วนตัวของกิจกรรมทะลวงครับ อัพถังห้าวถึงระดับตามที่กำหนดเนาะตั้งแต่แบบว่าไอตัวพวก 10 ดาวใช่ไหมเนี่ยไล่มาตั้งแต่แบบตรงนี้6ดาวใช่ไหมนี่7ดาว8ดาว9ดาว10ดาวใช่ไหมครับแล้วก็ไล่มาตรงนี้2ดาวแดง3ดาวแดง4ดาวแดงอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งมันก็จะเป็นขั้นของไอเทม ประมาณนี้เนาะปัจจุบันคุณเดียโบนี่คืออัพเต็มเลยแล้วก็ถังห้าวถ้าเรามาดูดีๆนะครับมันเอา คือมันไม่เหมาะที่จะเป็นตัวหลักใช่ไหมมันออกแบบมาเป็นตัว support เป็นตัวประมาณนี้หลงหลงเป็นตัวหลักที่จะอยู่ในทีมแล้วใช้ skill buff เราไม่ว่าจะเป็น buff damage buff heal ใช่ไหม buff อัตราคีอะไรก็ว่ากันไปแต่ถังห้าวอ่ะเราเอามาแค่ passive แค่ passive เดียวครับคือพรสวรรค์ของเขาพรสวรรค์ของถังห้าวเนี่ยนะครับเมื่อ ถังห้าวเนี่ยอยู่ในทีมโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวหลักนะสหายที่ครอบครองเนี่ยสร้าง damage โจมตีเหนือชั้นก็คือติด cri สีรุ้งภายใน 10 วินาที พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นมา 5% เลย สามารถทำซ้อนได้ 6 ขั้นนะครับเอฟเฟกต์นี้ทุกๆ 1 วิจะกระตุ้น 1 ขั้นนะครับแล้วตัวถังห้าวอยู่ในทีมเนี่ยมันจะสามารถเพิ่มพละกำลังนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรา 6% ได้เลย เพราะฉะนั้นตัวละครแค่ 1 ดาวเนี่ยผมว่า OP แล้ว สำหรับผมนะผมมองว่าถังห้าวเนี่ย ถ้าเราดูจากคุณเดียโบเติมไปเนาะคุณเดียโบเติมไป400ดอลลาร์ได้2ดาวรุ้งเติมเพิ่มอีกประมาณ450ดอลลาร์จะได้5ดาวรุ้งเพราะฉะนั้น400ดอลได้2ดาวรุ้งนะ อีก450นะครับกลายเป็น950ดอลลาร์ใช่ไหมก็ประมาณ 30,000 กว่าๆได้5ดาวรุ้ง status มันเพิ่มขึ้นมาเยอะขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นเลยเนี่ยถ้าเราอัปเกรดมาถึง2ดาวรุ้งงบประมาณอยู่ที่ประมาณ400ดอลลาร์ใช่ไหม พลังของวิญญาจารย์เนี่ยนะครับกำลังนะเพิ่มมา 12% แล้วโจมตีติด cri เหนือชั้นเพิ่ม damage 6.6% แต่ถ้าคุณเพิ่มเงินอีก450ดอลลาร์จากตอนแรกเสียแค่400กลายเป็น950ดอลใช่ไหมคุณจะเพิ่ม status มาแค่พลังของวิญญาจารย์เนี่ยกำลังเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ 13% แล้วก็พลังโจมตีจาก 6.6 เพิ่มขึ้นมาเป็น 7% เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าไม่คุ้มที่จะทำสุดๆเลยเนี่ย2ดาวรุ้งคุ้มสุดแล้วนะครับ จากการรีวิวจากการเปิดมาเลยเพราะว่าของผมเนี่ยทำตอนแรกคุณเดียโบเปิดเองใช่ไหมประมาณ400ดอลได้2ดาวรุ้งแล้วผมอ่ะมาเปิดเพิ่มเติมใช่ไหมมาเปิดเพิ่มเติมเนี่ยนะครับคุณเดียโบเติมให้อีกประมาณ500ดอลเนาะแต่ว่าใช้ไปประมาณ450ดอลเราต้องใช้ตัวซ้ำอยู่ที่ประมาณ6ตัวนะเพราะว่า3ดาวรุ้งเนี่ยใช้ตัวซ้ำ2ตัว4ดาวรุ้งใช้2ตัว5ดาวรุ้งก็ใช้2ตัวรวมกันเป็น6ตัวละครเพราะฉะนั้นหลักๆเลยถ้าจะเปรียบเทียบกันเนี่ยยังไง2ดาวรุ้งก็คุ้มค่ากว่าเพราะว่า damage ที่ทำได้อะมันเพิ่มขึ้นอีกประมาณ450ดอลน่ะ แล้วมันเพิ่ม status แค่ 1% น่ะ เข้าใจไหม อันนี้ในมุมมองของสายเติมนะแต่ถ้าเป็นผมนะมุมมองของผมเองอะสำหรับผมนะถังห้าวตัวเดียวก็คุ้มครับ1ดาวเหลืองพอเพราะอะไร1ดาวเหลืองเนี่ยเราได้ status อยู่ที่ 5% โจมตีติด cri เหนือชั้น ทับซ้อนได้6ขั้นเราจะได้พลังโจมตี 30% ถ้าตราบใดที่เราตีติด critical เหนือชั้นหรือก็คือคีลุ้งภายใน10วินาทีมันจะยังอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาเข้าใจไหมเพราะว่ามันสามารถกระตุ้นได้ทุกๆ1วินาทีเพราะฉะนั้นเราตีติด cri ตีติด cri ตีติด cri ทุกๆ1วินาทีเนี่ยมันจะเพิ่มทับซ้อนไปเรื่อยๆแล้ว status ของเราจะอยู่ที่ประมาณ 30% แต่ถ้าคุณเติมเงินอีก 30,000 บาททำจาก1ดาวเหลืองไป5ดาวรุ้ง status ของคุณจาก 5% กลายเป็น 7% ทับซ้อนได้สูงสุด 42% ระดับความต่างเนี่ยของเงินนะโอ้โหประมาณสมมุติคุณเติมไป500หรือ 1,000 น่ะ คุณได้ damage สูงสุด 30% กับคุณเติมประมาณ 30,000 กว่าๆคุณได้ damage สูงสุด 42% เห็นไหมความคุ้มค่าสำหรับผมอะผมว่าได้ตัวละครตัวเดียวมาแล้วเอามาอยู่ในทีมอะก็พอในมุมมองผมเลยนะตัวเดียวเฟี้ยวได้เลยนะครับแต่ว่าคุณเดียโบแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็2ดาวรุ้งนะครับเหตุผลที่2ดาวรุ้งเพราะว่าในอนาคตมันจะมีตู้กาชาตัวละคร UR ปีปีตงเข้ามาแล้วในตู้ปีปีตงมันจะมีตัวละครถังห้าวเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใคร คิดว่าอุ้ยถังห้าวมันจะไม่เข้ามาแล้วหรือเปล่าเราอยากได้ถังห้าวตันเนี่ยไม่ต้องซีเรียสครับในอนาคตก็จะมีให้เปิดในตู้ปีปิตง มีโอกาสหลุด rate ถ้าใครแบบได้2ดาวลุ้งแล้วใช่ไหมเราแบบจะทำต่อไปให้มัน5ดาวลุ้งอ่ะก็เก็บอีก6ตัวเพราะฉะนั้นเก็บไปเรื่อยๆก็ได้ไม่ต้องซีเรียสสำหรับผมอ่ะถ้าเป็นผมนะผมเติมสักประมาณ500 1,000อ่ะแล้วผมทำแค่ให้ได้1ดาวเหลืองอ่ะเอาแค่ตัวเดียวมาใช้เอา status 30% อ่ะ แล้วก็เอา status บวกกำลัง 6% ก็พอเพราะว่าถ้าเราอัพเต็มอ่ะกำลังเราจะได้ประมาณ 13% อัตราแบบเพิ่มพลังโจมตี 7% ไงเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือแบบเฮ้ย เงินที่เสียไป 30,000 บาทกับ 1,000 บาทอ่ะแม่ง status ที่ต่างกันมันก็ต่างกันเยอะแหละครึ่งนึงใช่ไหมแต่ว่า โหมึง1,000กับ 30,000อ่ะเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยผมว่าความคุ้มค่าของถังห้าวเนี่ย จำเป็นต้องมีในทีมแล้วกันแต่ว่าในมุมมองผมนะผมว่า1ดาวเหลืองพอสำหรับคุณเดียโบเขาบอกว่า2ดาวลุ้งพอแต่ว่าได้ทำมาแล้วก็เลยจัดไปเพราะว่าตอนแรก2ดาวลุ้งอ่ะประมาณ400ดอลอันนี้คือหมดแล้วนะครับแต่คุณเดียโบเติมมาให้แบบเปิดต่อเพราะว่าผมนอนไม่ตื่นคุณภูมิทำให้ประมาณ5ดาวลุ้งเลยแล้วกันครับอะไรอย่างเงี้ยก็เสียอีกประมาณ450ดอลโดยรวมแล้วทำถังห้าวนะครับ5ดาวรุ้งเสียเงินไปประมาณ950ดอลลาร์นะครับโดยประมาณ แล้วก็ ตัวละครปัจจุบันเนี่ยสามารถมีอาวุธเทพได้แค่2ดาวนะไม่มีให้ซื้อต่อแล้วอะไรประมาณนี้เนาะก็หลักๆโดยรวมเนี่ยในมุมมองผมเนี่ยผมคิดว่า1ดาวเหลืองพอในมุมมองของสายเติมคุณเดียโบแนะนำ2ดาวลุ้งพอเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเป็นสายไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆจะไปจัดแจงเอาแล้วกันนะครับแต่ผมมองว่าถังห้าวถ้าเรามีมันเก่งแน่นอนนะครับเอามาไว้ในทีมก็ยังไงก็สุดๆแน่นอนอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นสายฟรีก็เล่นหลงๆก็ได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าใครเป็นสายเติมน้อยเนี่ยผมมองว่าหามาสัก1ตัวละครเนี่ยก็คุ้มค่าแล้วนั่นเองนะครับก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในคลิปวิดีโอนี้เป็นแค่มุมมองของผมคนเดียวเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงอยากเปิดไหมเปิดมีตัวเดียวหรือจำเป็นต้อง5ดาวลุ้งไหมอะไรก็ว่ากันไปสามารถคอมเมนต์ได้นะไม่มีผิดไม่มีถูกนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะถังห้าวเหมือนจะเติมถูกกว่าถังซานคอนถังซานคอนหมดเยอะกว่านี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมือนถังห้าวเนี่ยจะถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจะประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์สวัสดีครับ